กจากการ มาหา Find the Marker <coughs> นะ อ่า ตอนนี้ผมหาเพิ่มจนเป็นหนึ่งร้อย ห้าสิบสองนะครับ อ่า หลายอย่างเลย เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปหานะครับ มา ที่แรกนั่นเลยครับ เดินนานหน่อยก็ช่างเถอะ เดินไป ตรงนั้นนะครับ อ่า นี่เราจะเจอกับ marker marker อะไรสักอย่างอันหนึ่ง อ๋อโอเค ตรงนี้จะมีอยู่ ให้เรากดรูปทีวีไปเรื่อยๆ แน่นะครับมันจะได้แบบนี้ เราจะได้นี่ marker กดไปเลย marker marker แบบไหนวะ เออช่างมันเถอะขี้เกียจ <laughs> อ่า ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ได้แล้วใช่ไหม มาต่อกัน อ่า ตรงบริเวณแถวนี้ จะมี นี่นี่ตรงนี้ รอด เดิน เดินเข้าไปเลยครับ นี่เราจะได้ marker ลูกอมมานะครับ อ่า อ่า อันนี้ผมบอกครับ อันนี้ผมบอกหมดเลยนะเนี่ย <coughs> ถ้าภาพไม่ชัดก็ขออภัยด้วย <laughs> ช่างเถอะ อ่า ตรงนี้จะมีร่องแล้วก็จะเจอ marker อันนึงอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ให้เราเดินขึ้นไปเลย เราจะเจอ marker ช็อกโกแลต เราจะได้ marker อีกอันหนึ่ง ว้าย แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า จากจากจากที่ผมบอกตรงนั้นใช่ไหม ตรงนี้ยังมีอีกนะครับ นี่ตรงนี้เลย นี่มี marker อยู่แถวตรงนี้ เอ๊ะเดินเหยียบได้เนี่ย นี่ marker ช็อกโกแลต นี่ มีหลายอย่างเลย เดี๋ยวผมจะพาไปหาให้ Let's go ตรงนั้นก็มี marker อยู่ วางอะไรอยู่ไหนวะ มา ตรงนี้ให้เราเลื่อนสไลด์ลงไปเลย แล้วก็กดหยุด นะครับเราสักอ่าตรงนี้ให้เราเลื่อนเอา เออเลื่อนลงไป อืม เนี่ยบริเวณนั้นจะได้ เอาง่ายให้ เลื่อนสไลด์แล้วก็กระโดดแล้วก็ต้องรีบเดินเดินเดินไปเลยเดินกระโดดไปตรงนั้นแล้วจะได้ marker อะไรสักอย่าง ตรงนี้ก็มีเลยตรงเนี้ยมีลูก candy นี่ marker candy ใช่ อ่า ตรงนั้นน่ะน่าจะหมดไปแล้วมั้ง อีก marker หนึ่งที่ผมลืมลืมบอกไว้เป็น marker แถวนี้บริเวณนี้นี่ บริเวณนั้น นี่นี่ตรงนี้ นี่ นี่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 ตรงนี้ นี่ นี่คืออย่างเงี้ยเราไม่สามารถเก็บมันได้ถ้าเราเก็บมันได้ เราอ่ะต้องไป นี่เนี่ย เนี่ย เราถ้าเราถ้า ถ้าเราอ่ะอยากได้นี่ เราก็ต้องทำอย่างนี้ มามาเริ่มขั้นตอนแรกขั้นตอนแรกคือ ก่อนอื่นเราต้องมีนี่ ผมจะเรียกไงผมจะเรียกยังไงวะนี่นี่นี่ ยี่ <laughs> จะเรียกยังไงก็ไม่รู้มันฟรีให้ให้พวกคุณไปซื้อมาอ่าซื้อเสร็จปั๊บ กดเข้าเกม อ่ากดเข้าเกม ตรงนี้ตรงหน้าเมนูอ่ะ ผมอ่ะนี่อันนี้เก็บยังก็ไม่รู้นี่ มันมีแค่นี้ใช่ไหมไม่มันมีอีกนี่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 อันแถวตรงนั้นสุดแหละสุดเนี่ยสุดเนี่ยให้ให้กดเก็บเลยนะนั่นอะไรมันเป็น มันเป็น marker หายาก <coughs> ว่า อ่าเราไปเปลี่ยนหน้าหน้าแล้วเราเป็นยี่ อ่ะ เราก็เดินไป จากหน้าที่มันไม่มีความสุขใช่ไหมที่เป็นแบบ หน้าเศร้าๆใช่ไหมอ่าเราจะเปลี่ยนจากหน้าเศร้าๆกลายเป็นหน้าหน้าความความดีใจนะครับอ่าดู เย้ เออแล้วก็สามารถเก็บได้อ่าเราจะได้ marker ต่อไปมา เฮ้ย marker นู้นนั่นที่มันลอยฟ้าอยู่ผมไม่เก็บนะ มันมันอู้มันลอยฟ้า อีก marker หนึ่ง ง่ายๆ ก็ไปรูปหน้าล่าล่ารูปเงินอะ หน้า donate จะมี marker อยู่เดี๋ยวนี้ marker มันจะไปอยู่ตรงนั้นทำไมไม่รู้ให้เรากดปุ๊บแล้วจะได้ marker marker <coughs> นี่เราจะได้ marker นี้มา อ่า marker ต่อไป ว่ามาที่นี่ ให้เดินไปตรงนั้น เข้าไป อ่า แล้วก็ นี่ อันนี้เลย เนี่ย ให้เราเดินชนมันแล้วเราจะได้ marker นี่มา อ่า อ่าอีกอันหนึ่งตรงนี้เลย ให้เราอ่ะทำแบบนี้ปุ๊บ นี่ เราจะได้ marker สีม่วงมา marker สีม่วงขี้เกียจ อีกอันต่อไป อีก อีกอันต่อไปให้เรามาบ้านหลังนี้นะครับ อ่า ไม่เรียกว่าบ้าน เรียกว่าที่ไหนก็ไม่รู้ อ่า ให้เราเดินขึ้นมาในนี้ ปุ๊บ นี่เราจะได้ marker คุณลุง เออ เรียกอย่างนั้นแหละ <coughs> อีกอันหนึ่ง อันนี้นะครับ อันนี้ให้เราใช้ ไอ ดี อ่า ไอ ดี ของเรา อย่างนั้นใช่ไหม โอเค ให้เราใช้ ไอ ดี แป๊บนึงนะคะ ไอ ดี ของตัวเองนะครับใน Roblox แป๊บนึงเดี๋ยวคู่แป๊บนึง ผมจด ไอ ดี ไว้ตั้งนานแล้ว <coughs> นะ สามสามสาม อันนี้ ไอ ดี ผมนะ ไม่ใช่ ไอ ดี คนอื่น สามศูนย์ เก้า สี่หก ปุ๊บ enter อืม แล้วก็มันจะเปิด ตรงนี้ที่มันมีไฟใช่ไหม มันไม่มีไฟ นี่จะมีนุบนี่ ให้เราใช้ ไอ ดี ของตัวเองนะครับ ส่วนคุณสงสัยว่า ไอ ดี มันหาได้ไง เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะพาไปดู ให้เราครับ ให้เราอ่ะ เนี่ย อันนี้คือ map map หา ไอ ดี ของตัวเอง เออ Player ไอ ดี อ่า กดเข้าไป <coughs> อ่า เขาให้เราใส่ชื่อตัวเอง เช่นผมอะ วิไอ ปึ๊บ นี่ ชื่อผม นี่ แล้วก็จะมี นี่ รหัสของผมนะครับ นี่นี่นี่ อ่า อันนี้คือการหาแมปที่มันมีรหัส ไอ ดี ของตัวเองนะครับ อ่า ปากกาอันต่อไปนะครับ ให้เรากดพิมพ์ตรงนี้เลย คำว่า แป๊บนึงนะครับสักครู่แป๊บหนึ่ง อยู่ไหนว่าอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อีเมลเหมียวอีเหมียวเหมียวนี่นี่ ให้เราอ่ะ <coughs> นี่นี่นะครับ ให้เรากดเขียนตรงด้านล่างเลยครับนี่ที่มีคำว่าที่มันมีนี่เดี๋ยวผมพิมพ์ให้ดู L A U G H นี่เราจะได้คำนี้มาให้กดเข้าไปเลยปุ๊บแน่แล้วจะวาร์ปเรามามาตรงนี้เอาเหี้ย กูไม่น่ากดเลย เอาใหม่นะครับเอาใหม่เอาใหม่ L A ง่ายๆ ไม่ได้มันใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ เออให้เราพิมพ์ตามเลยเลย นี่ ให้เรากดเข้าไปนี่นี่นี่แล้วจะมีคำให้ด้านล่างอยู่นี่ L A U G H นะครับอ่า marker อันต่อไป จะเป็นไอ้นี่หายากให้เราอ่ะ ก๊อปรูปภาพก็ไม่ใช่ก๊อปรูปภาพอีกอืม ก๊อปอ่ารูปโกหัวโครงกระดูกนะครับนี่ เนี่ยกดปั๊บแล้วจะได้นี่มาเลยนะ อืมหาง่ายๆส่วนอันที่ต้องใส่รหัสอะผมเจ ไม่ใส่ <laughs> จะใส่ก็ใส่นะเออให้ทุกคนอะใส่เองผมไม่ใส่ <coughs> ปากกาอันต่อไปจะเป็นอันนี้นะครับ หาได้ไง ผมก็ยังไม่รู้ว่าผมจะหาได้ไงวะ เออ เนี่ยให้เราให้เรามายืนอยู่ตรงนี้ พิมพ์เลย ว่า อุ้ยเหี้ยนี่ก็บัง เออ แล้วเราพิมพ์เลย P R A นี่ T O W I L ผิด C A อ่าเดี๋ยว R D ปุ๊บ นี่ แล้วจิแล้วมันจะโผล่มาตรงนี้เลย อ่า แล้วจะได้ marker นี่มา อ่า marker ให้เราพิมพ์ อ่า นะครับ ส่วน marker ต่อไป marker ซาตาน ผมยังไม่เก็บเลยนะเนี่ย marker ซาตานผมขี้เกียจเก็บ ส่วน marker ซาตานอ่ะ ผม ผมจะพาไปหา หาไปหาด้วยกัน อ่า ว่ามันอยู่ตรงไหน มีในนี้เลย นี่มันจะมีร่องให้อยู่ ให้แบบนี้ต้นไม้ตรงนี้ อ่า ใกล้บ้าน เดินเข้าไปเลย ผมซูมมุมมองแล้วก็ นี่ มันจะวัดเรามาตรงนี้เลย อ่ะ จะ obby ง่าย obby หรือปากวัวก็ได้นะ ปุ๊บ นี่ อันนี้ให้เรากดตรงนี้ปั๊บ เอ๊ปั๊บ What What the fuck โอ้ย ช่างแม่งไม่เอาไม่ส่วนมา marker ต่อไปให้เรามาตรงนี้ ผมเป็นครั้งแรกอะ เติมที่ผมอะเป็นคนหา marker มันมาอยู่ตรงนี้ได้ไงผมก็งงอยู่ marker อันต่อไปนะครับ ว้าย เอาไม่อันตรงนี้มาไม่ใช่ตรงนี้ดีกว่า นี่ อันนี้เขาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวขึ้นมาปุ๊บเดี๋ยวจะมีนี่ กดปึ้มปึ้มปึ้มเดี๋ยวก็ได้ระเบิด แล้วจะได้ marker นี่มา marker fire นี่ marker นี่อ่า marker ระเบิดมั้ง นั่นแหละ ถ้าใครอยากหา อืม ฝากตัวติตะเฮ้ยพูดนะไม่ได้หรอกขี้เกียจพูด marker ต่อไป อันนี้หรือเปล่าวะ <laughs> ส่วนไอเนี่ย ออกไปแล้ว ส่วนตรงนี้ผม ไปละไปละไปละเห็นละ <laughs> marker อันต่อไปน่าจะยากหน่อยนะ เป็น marker ให้มาตรงนี้เราจะเจอกับคนนี้ เออ ให้เรากดตรงกดตรงคีย์บอร์ดไปเรื่อยๆตรงเนี้ย กดมั่วๆไปอ่ะ เออ มันจะขึ้นรูปภาพแบบนี้ เดินชนเข้าไปเลยปุ๊บเราจะได้ marker นี่ marker นี่ พี ซี พัง <laughs> แล้วก็ต่อไปเป็นไหน กูจำไม่ได้อะ marker อันต่อไปเป็นไหน อืมน่าจะไปบริเวณ ตรงนั้นอะ เจตรงนั้นอะใครจะเอาก็เอาเลยผมว่า เนี่ยตรงเดินมาตรงนี้ อีก marker หนึ่งอะให้เราทำแบบนี้มา ตรงนี้ใช่ไหมเราเดินมาตรงเนี่ย marker ใหม่ให้เราเดินเข้าไปเลย ปุ๊บมันจะเป็น marker เวลานี่ marker เวลา เกี่ยวกับเวลา กุญแจมาอ่า เราจะได้ marker ไอจิ๋วเนี่ยปากกา ใครตายวะให้เราเดินตัวแบบนี้แอบอืม อ่ะ หามา marker ไปแล้วเนี่ยเนี่ยเรื่อยๆอ่ะกดเข้าไปปั๊บมันจะได้นี่มา แล้วก็เดินเข้าไปใหม่ เนี่ยบัดนี้คือ เริ่มแปลงร่างแล้วเออ อ่ะ อันนี้ไม่มีแล้วโอเค มันอยู่แถวตรงซอกริมริมแถวไหนก็ไม่รู้ เฮ้ย ไม่ไม่ไม่ คือคืออย่างเงี้ยถ้าผมตายไปแล้วผมต้องเริ่มใหม่อีก นี่ แล้วก็ไป ยิง เดี๋ยวรูปร่างเลยวะ ป่ะ อีก marker หนึ่ง ไม่อยู่นะหรือ ไม่ไม่ โอเคมา ตรงนี้เลย อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ โอ้ โอ้ เริ่มยากแล้ว อืมนี่ ได้ marker นี้มา parkour ง่ายๆไม่ได้เยอะ ไอ้ ใครใครจะไปเอาก็ไปเอาเลยผมไม่เอาอะ ผมจะหัวเราะแทน <laughs> ฝากกด add ผมหน่อยได้ไหมครับเนี่ยผมอยาก ไม่มีใคร add ผมเลยมีแต่เพื่อน เพื่อนและน้องผม อืม อีก marker หนึ่ง มันจะหายากเกินไปแล้วนะ นี่อันนี้ผมยอมรับเดี๋ยวมันตรงนี้ปุ๊บ นี่ นี่ชนไปปั๊บนี่จะได้ marker marker อันไหนวะ มันอยู่ไหน มันอยู่ไหนวะ เออ ไม่รู้ช่างมัน <laughs> marker ต่อไป บริเวณนี้ นี่ นี่ลูกศรชี้ลง เดินลงขับว้าย จะรู้ว่าเราจะขับเพื่อถามหน่อย ไม่น่าไปแล้วนี่ตรงนี้โอ้ก็สอนชี้ลง ทำไมมันหล่นลงไปทุกครั้งวะ marker อันต่อไปให้เราเดินเข้ามาในนี้อ่า ในโรงงานเดินเข้าไปเลย เหมือนเมื่อกี้ <laughs> แต่นี่ปุ๊บ ให้มาตรงนี้ อัปเดตไหมมีนี่บริเวณนี้ใครจะเอาก็เอานะผมไม่เอา ให้เราเดินมาตรงนี้นี่บริเวณนั้นเลย อืมตรงนั้นแหละ เขี่ยกูใช้ไม่ได้แล้ว หลบหน้ากล้องไม่ได้อีก ตรงเนี้ย ต้องทำไง ก็ก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆก็อย่างเงี้ย เจ็ดนี่อันนี้ เอ๊ะนี่ แล้วเดินขึ้นไปไงวะ อ๋อ <laughs> ช่างแม่ง ก็เหมือนแบบ เดินขึ้นไปกระโดดขึ้นไปเรื่อยๆก็อย่างนั้นแหละ ครั้งนี้มันจะยากกว่าเดิม อันนี้ง่ายมันก็ง่ายอยู่นะ มันไม่ได้ง่ายคิดที่คิด เข้าใจเนาะ เอาเงี้ยมันง่าย ใครจะไปเอาก็เอานะให้กระโดดกระโดดขึ้นไปแล้วก็กระโดดขึ้นไปอีกกระโดดขึ้นไปอืมแล้วจะได้ปากกา อันนี้ อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งนี้ อยู่แถวโรงเรียนนั้น ไม่ได้เดินเข้าไปนะ นี่ไง นี่นี่บริเวณนี้บริเวณนี้เออ เดินปุ๊บ ปุ๊บนี่มันจะวาร์ปเรามาตรงนี้ จะมีเส้นสีม่วงๆนี่ให้เราเดินผ่านไป อย่าให้โดนมัน เอ้เราจะได้มันมา นี่ marker อันนี้ยากจริง อันนี้ยาก นี่ marker นี้มา ส่วนเกี่ยวกับไอ้นี่ แล้วก็ อันนี้แล้วก็ไหนวะ อันนี้ต้องใส่รหัสอะแต่รหัสแต่ผมไม่อยากใส่ ก็ไม่รู้ว่าทำไมผมไม่อยากใส่ ก็ไม่รู้ marker อันต่อไปอันนี้น่าจะเป็นอันสุดท้ายหรือไม่อันสุดท้ายก็ไม่รู้ รู้แต่ละอย่าง มันตีเยอะเกินไปแล้ว อ่าฮะ น่าจะมีปากกาหนึ่ง เอ๊ะคิด น่าจะมีหรือไม่มีวะ ในโซนต่อไปน่าจะมี marker ใหม่อยู่นะ ทำทำ marker สองอันดีกว่ามาอันแรก อันนี้อันนี้ เดี๋ยวให้เราคุยกับมัน เขาบอกว่ามันจะยากใช่ไหมมันไม่ยากเฮล เป็นอะไร เป็นอะไรไป โอ้ ไม่ต้องหาจะพาไปเอา marker แหละง่ายๆไม่ต้องหามันก็อยู่บนต้นไม้นั่นแหละ เดินขึ้นมาแถวตรงนี้ก็เลยแน่ สังเกตหนึ่ง จะไปอะไรตรง ตรงนั้นจะเอาไงวะเอาไว้ทีหลังดีกว่าตรงนั้นอะเออตรงนั้นเอาไว้ทีหลังดีกว่า ตรงนั้นขอตรงบริเวณนี้ จะมี แอบไม่เนียน เก็บปั๊บน่าจะหายไป อันนี้ อีกอันนึงอันนึงอยู่ไหนวะ อีกอันนึงอยู่ไหนวะเริ่มจำเส้นทางไม่ได้แล้ว อืม อีกอันนึงอยู่ไหนอ่ะ อืม อันนึงอีกอันนึงอ๋ออยู่บ้านนั้น บ้านหลังนั้นเลย ผมจะไม่ผิดบ้านหลังนั้นเลย อะไรอย่างนี้ จะมี marker สีเขียวอยู่เก็บไปเก็บไปแล้วก็เดิน เดินแล้วไอ้นั่นแหละ <laughs> ไอ้นั่นแหละยาก ขายอันเดียวนะอันเดียว แล้วจะไปเอาไง งงจะไปเอาไงวะ marker จะไปเอาไงวะ อยู่ตรงนี้หรือเปล่า ไหน ปึ๊บอ่า ว่ากออกมาไปตรงนั้นเลยที่เดิม อ่าปากกาครบแล้วเนี่ยครบกันเลยสอง หลายชั้นเลยแล้วก็คุยกับเขา อ่าโอเค เดี๋ยว ขอบคุณโอเคเรียบร้อย เราจะได้ marker นั่นมาแล้วนี่ marker <laughs> ตัวต่อตัวกัน อ่า marker ต่อไปมันจะยากหน่อย เป็น marker เห็ด marker เห็ดจะไปให้เราเดินมาตรงนี้ เวียนั่นเลย เนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้ มันจะมีบันไดล่องหนอยู่เดินขึ้นไปเลย ตรงนี้เดิน เป็น เนี่ยเดินขึ้นไปปุ๊บแล้วจะวาร์ปเราไป สถานที่หนึ่ง เออ อืมบริเวณนี้ จะมีแถวบริเวณนี้จะมี เห็ด นี่นี่นี่ เดิน ปุ๊บนี่จะได้ marker เห็ดอยู่ตรงนี้นี่เราจะได้ marker เห็ดมา นี่ marker เห็ดจะหายากหน่อยชัดไอ้เหี้ยกับไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยผมหาไปแล้วเออไอ้เหี้ยเนี่ยกูไม่เอา ส่วนไอ้นั่นอ่ะผมจะไม่เอานะครับ ปิดคลิปเลยอะ เอาละใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับท่านผู้ชมบ๊ายบาย บ๊ายบายกดบ๊ายบายก็หัวฮันนี่ What? อย่าลืมอย่าลืมกดติดตามกดติดตาม กดติดตามช่องผมเยอะๆหน่อยผมเปิดช่องมาไม่นานตั้งแต่ปีที่แล้ว อย่าลืมฝากแอด อ่าแอดตัวละครผมด้วยนะครับ แอดตัวละครผมก็ชื่อตามชื่อช่องผมเลยนะครับอ่าบ๊ายบายนะครับท่านผู้ชม